สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีลูกมือเป็นหนุ่มน้อยนะคะ มาช่วยทำสบู่ก้อนใส หนุ่มน้อยก็ได้เลือกพิมพ์สบู่นะคะ เป็นรูปหอยเชลล์ วันนี้ก็จะมาช่วยทำสบู่ให้คุณแม่นะคะ วิธีการทำมันก็ง่ายๆเลย เราไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่ได้นะคะ มีสีไมก้านะคะ ชอบสีม่วง เลือกสีไมก้าสีม่วงมาหนึ่งซองค่ะ วัตถุดิบที่ใช้นะคะ จะมีชุดสบู่ก้อนใสนะคะ เตรียมมาให้แล้วหนึ่งชุด แกะถุงออกมาแล้วก็จะเจอเบสสบู่กลีเซอรีน ของเราจะเป็นเบสของนอกนะคะ จะสไลด์เป็นแผ่นบาง มีหม้อที่ใช้ในการหลอมสบู่ ใช้น้ำหอมกลิ่นบูเก้ ส่วนผสมก็จะมีกลีเซอรีน กลีเซอรีนน้ำ แล้วก็มี พี พี จี ในชุดจะมีสีให้ด้วยนะคะ แต่อันนี้จะไม่ใช่สีไมก้า สีไมก้าจะเป็นซองสีนี้ค่ะ สีม่วง สีไมก้าจะมีคุณสมบัติ ในการทำสบู่ให้มีความเป็นมุก มีความมันวาว เริ่มเลยนะคะ เอาหม้อมาค่ะ แล้วก็ใส่เบสสบู่ลงไปในหม้อ เอาค่ะ อัดเข้าไป อัดเข้าไป ตอนนี้มันเต็มสบู่ น้องก็อัดเข้าไป อ้าว อัดเข้าไปเลย อัดเข้าไปเลย อ่ะ แล้วก็มาตั้งไฟนะคะ ใช้เตาไฟฟ้าค่ะ กดเปิดแล้วก็ปรับอุณหภูมิไปที่ต่ำที่สุด อยู่ที่ เจ็ดสิบ องศานะคะ ค่อยๆคนค่ะ สบู่โดนความร้อนก็จะละลายเป็นน้ำ ตอนนี้น้องก็กำลังคน ตอนนี้สบู่ก็จะค่อยๆละลายไปเรื่อยๆนะคะ ความร้อนจากเตาไฟฟ้าเนี่ยมันจะไม่ได้รุนแรงเท่าเตาแก๊ส เราก็สามารถให้เด็กช่วยทำได้ ละลายเกือบจะหมดแล้วค่ะ ตอนนี้เรามาเติม พี พี จี เลยนะคะ เอาเติมเลยลูก เติมเลยครับ ใส่ไปแล้วนะคะ ก็คนให้เข้ากัน เติมกลีเซอรีนน้ำค่ะ เพิ่มความชุ่มชื้น ในวันนี้เราไม่ได้เติมสมุนไพรนะคะ จะเป็นการหลอมสบู่แบบง่ายๆ แต่ถ้าใครต้องการใส่สมุนไพรเนี่ย ก็ใส่ขั้นตอนสุดท้ายได้เลย หลังจากที่เราดับไฟแล้ว อ๋อ ตอนนี้เราดับไฟไปแล้วนะคะ พอสบู่เริ่มละลายหมดแล้วเนี่ย เราก็ดับไฟได้เลย แล้วเราก็เติมส่วนผสมอื่นๆตามลงไป ตอนนี้น้องจะใส่สีไมก้าค่ะ เป็นสีม่วง แล้วก็คนให้สีละลายลงไปใน เนื้อสบู่นะคะ สีสวยเชียวค่ะ ออกมุกด้วย ไปค่ะ เทใส่พิมพ์เลย เราเตรียมพิมพ์ก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าจะจัดสถานที่ไว้เตรียมพร้อมในการหยอดสบู่ อันนี้จะเป็นพิมพ์รูปหอยโข่ง เราใช้กาน้ำเนี่ยจะดีก็คือ พอเราตุ๋นเสร็จ เราก็หยอดได้เลยง่ายๆนะคะ ไม่ต้องกลัวหกเลอะเทอะด้วย ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงค่ะ แข็งหมดแล้ว ก็มาแกะพิมพ์กัน สวยงามนะคะ สีม่วงมุก อันนี้จะเป็นหอยเชลล์ ถูกใจเด็กๆแน่นอนค่ะ ลองชวนทำกันดูนะคะ สนุกกันภายในครอบครัว ดูคลิปแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์
We're
กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะคะ
vibe right. Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than fourth of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, you, you.